การต้อนรับนะครับท่าน President ของเราด้วยนะครับ
เรียนท่านประธานดรสมชายหัตถลีลาหานะครับคณะกรรมการบริหารบริษัทจอยแอนด์คอย และก็พี่น้อง ที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกันที่นี่นะครับที่ JC MALL ขอนแก่นครับ มา มา อ่ะ วันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายนี่เดินหน้านะผมได้รับมอบหมายนะครับวันนี้ว่าเราจะทำ เจ ซี อย่างไร ให้มีความสุขและประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนวันนี้เรามาติดตามชมนะครับ ตัวผมเองนะครับมีผู้เปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจนะครับท่าน Super President อาจารย์ปารีมาแสวงสอนงานโดยท่านพระอาจารย์นิกรบางเมฆนะครับ ภายใต้ทีมงานของท่านนะครับอาจารย์อนุรักษ์อาจารย์ลาวัลย์นะครับพี่พัฒน์พี่ปอแล้วก็ทีวีกรุ๊ปพี่ปิ๊กบริการพิมพ์เลขาครับ ผมนะครับมีสโลแกนนะครับประจำตัวว่านะครับ มีงานประจำก็สามารถที่จะใช้ระบบสำเร็จได้ อ่ะมาดูครับ ปัจจุบันนะครับรับราชการนะครับเป็นคุณหมออยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มีงานประจำอีกงานหนึ่งซึ่งเท่ากันเลยนะครับ รับราชการกับ เจ ซี ทำเท่ากันครับ <laughs> เราจะเห็นว่าตอนนี้นะวิกฤตเศรษฐกิจนะครับวิกฤตต่างๆเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะวิกฤตของโควิดบ้างวิกฤตของน้ำมันด้วยวิกฤตของสงครามด้วยนะครับหรือแม้แต่วิกฤตทางการเมืองวิกฤตต่างๆทำให้ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของอาชีพเนาะลดน้อยถอยลงรูปแบบของรายได้ก็ลดลงใช่ไหมครับลดลงไปเลย <laughs> บางคนก็ไม่มีแม้ตั้งแต่นะครับอาชีพทำตอนนี้นะครับถือว่าวิกฤตมากนะครับ ส่วนพวกเรานะครับชาวจอยคอยเนาะ เราก็แทบที่ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเรายังมีอาชีพที่ใช้เดินทางนะครับสู่ความสำเร็จได้วันนี้มาดูครับ วิธีการนะครับที่เราจะทำยังไงให้การเดินทางในธุรกิจจอยคอยเราประสบความสำเร็จสนุกสนาน และก็นะครับชื่นมื่นนะครับในการเดินทางสู่ความสำเร็จนะครับวันนี้นะ วิกฤตต่างๆที่มีผลกระทบต่อพวกเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตต่างๆที่ผมไล่มานะ มันก็ทำให้เราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ลดบ้างนะครับกิจกรรมต่างๆออกไปทำไม่ได้บ้าง ออฟไลน์ที่เราเคยทำก็ทำไม่ได้หลายๆคนเจอวิกฤตทั้งหมดนะครับแต่ท่านเชื่อไหมว่าที่นี่นะครับ ทีมงานหรือชาวจอยอ่อนคอยของพวกเรายังมีนะครับท่านประธานดรสมชายสุริหา ยังมี upline ที่คอยให้กำลังใจท่านและยังมีพี่ๆน้องๆที่จะคอยช่วยเหลือท่านในยุควิกฤตนี้รวมไปถึงวันนี้นะครับเราทุกคนต้องให้กำลังใจตัวเองครับ ใครก็ไม่สามารถที่จะให้กำลังใจเราได้ถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า คน Joy and Coin นะครับวันนี้ผมขออนุญาตเล่ามาถึง Joy and Coin นะครับว่าเราจะมีนะครับเทคนิคในการเดินทางสู่ความสำเร็จยังไงทำยังไงให้มีความสนุกในการเดินทางทุกวันและประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขและไปถึงจุดมุ่งหมายก็คือเปอร์เซ็นต์ทวินทุกคน มาดูครับวิธีการทำงานของเรานะครับคน เจ ซี สร้างแรงบันดาลใจสร้างความสุขอย่างไรนี่คือหัวข้อที่ผมได้รับมอบหมายมา อย่างแรกเลยครับทุกท่านครับ ฟังนะครับถ้าใครฟังผมจบเนี่ยท่านจะได้คลีคีในการเดินทางที่สู่ความสำเร็จได้ดูครับ ที่นี่ท่านประธานดรสมชายมีบ้านให้ นี่ครับบ้านเรา นี่บ้านเราครับมีสองอย่างก็คือหนึ่งก็คือมีเว เจ ซี ให้และมี เจ ซี แฟนเพจให้และมี JCTV ให้ถ้าวันนี้ท่านซีเรียส <laughs> ท่านมีความเครียดผมเองนะครับเวลาเราทำ เจ ซี เนี่ยเราจะมีบางทีวิตกบ้างไม่มีงานทำบ้างผมจะเข้าเลยครับแล้วก็นำทีมงานเข้ามาอยู่ในนี้และรู้เลยครับตรงนี้มีประมาณ สามหมื่น คน ผมเชื่อมั่นว่าถ้าวันนี้ทุกท่านได้ดูตรงนี้แล้วท่านเข้าไปเลยครับเพราะที่นี่มีอะไรดูนะ ท่านจะมีกำลังใจให้ท่านทุกวัน กำลังใจจากไหนครับจากท่านประธานดรสมชาย จากท่านผอ.พิเชษฐ์จากท่านอาสาคุณถัดพูดอย่างนี้แหละ ยังมีน้องมัง <laughs> กับคุณหญิง <laughs> ที่จะช่วยนะครับ ให้ความรู้ท่านให้ท่านไม่ไม่ซีเรียสมีงานทำให้ท่านได้ดูการการพูดถึงสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับในนี้นะครับไหนใครอยู่ในนี้ในบ้านของพวกเราแล้วบ้างยกมือขึ้น เว้ยบ่ท่านหมดเลย <laughs> เข้ามานะครับเข้ามาในนี้นะครับนี่คือบ้านของพวกเราเราจะได้เดินทางด้วยความสุขนะครับที่นี่นะ ส่วนข้อที่สองครับหลังจากที่บริษัทให้แล้ว เราจะมีการขับเคลื่อนการเดินทางของเราอย่างมีความสุขดังนี้ครับ ที่ เจ ซี เรามีระบบการบริโภคให้บริโภคแล้วมีความสุขเคยไหมครับผมบริโภคทุกวันที่สาขา เจ ซี ชาวเลตบริโภคแล้วมีความสุข บริโภคแล้วนะครับมีรายได้กลับคืนขายก็ได้นะ ขายก็มีความสุขนะครับที่นี่ขายแล้วได้เงินได้ทอง สร้างทีมยิ่งสุดยอดมีกระบวนการสร้างทีมที่ชัดเจนทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ passive ได้ มีรายได้แบบทวีคูณ และที่สำคัญครับเรามีระบบฝึกอบรมที่จะสร้างความสุขให้ท่าน โดยท่านประธานดรสมชายสอนเองสุดยอดเลยครับ อ่าเอาดูต่อครับวิธีสร้างความสุขต่อไปหลังจากนั้นบริษัทของเรานะครับ Joy and Coin ของเรานะครับกิจกรรมในการที่จะสร้างความสุขต่อไปก็คือ มีที่เรียนให้ท่าน มีที่เรียนรู้ไม่รู้จบมีที่พัฒนาให้ท่าน โดยการนำของท่านดรชายเนี่ยท่านจะมีนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของไฟเลเวลระบบต่างๆทฤษฎีต่างๆเยอะแยะมากมายบอกยังไงเบิดงานเห็ด ค่อยๆเรียนไปค่อยๆรู้ไปเรียนเรื่องนี้แล้วก็เรียนเรื่องนี้เพิ่มไปทำไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็จะสำเร็จมั่นคงกับที่นี่นะครับผมอ่ะมาดูต่อไปครับ หลังจากนั้นนะครับนี่ครับ โดยเฉพาะคอร์ส พี ที เนี่ยนะฮะ เป็นคอร์สที่สำคัญมากนะครับที่นี่นะเราสอนให้ทุกท่านนะที่เป็นสามารถที่จะเดินทางสู่ความสำเร็จได้โดยท่านประธานดรสมชายเฉลียหานะครับอ่ะ ต่อไปครับแนวทางสร้างความสุขต่อไปท่านดูครับ เรามีกิจกรรมให้ทุกท่านนะครับ นะครับในการเดินทางสู่ความสำเร็จคือนะครับเรามีระบบนะครับ จากแม่ทีมเมื่อกี้บริษัททำให้ใช่ไหม ทีนี้แม่ทีมครับแม่ทีมก็จะมีคอร์สให้ท่านมีทุกทีมเนาะ อันนี้ของผมเองก็มี อาร์ วี ครับนะฮะโดยแม่รสสุคนกับท่านอาจารย์อนุรักษ์ทำให้เราจะมีทุกสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์ละสามวันนะครับที่จะต่อเติมความสุขในการเดินทาง แล้วเราจะมีได้รับการช่วยเหลือจากท่านพอพิเชษแก้ววิจิตรที่มาเติมเต็มให้เราสัปดาห์ละหนึ่งครั้งทุกวันเสาร์ครับต้องขอขอบคุณท่านพอพิเชษแก้ววิจิตรมากครับ ท่านจะเป็นคนกำหนดหัวข้อเองนะครับหัวข้อเองเลยว่าจะพูดเรื่องอะไรพวกเราอ่อนอะไรท่านก็จะมาเติมเต็มพวกเราก็เรียนรู้จากท่านนะครับจากนั้นยังมีอีกครับสิ่งที่เราให้เดินทางด้วยความสุขก็คือ เราได้รับการช่วยเหลือจากแม่ทีมและ upline โดย Objective and Key Result ก็คืออะไร คือการ ทำงานแบบมีเป้าหมายและมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน นะครับโดยการนำของคนหล่อๆนี่แหละ <laughs> นะครับวันทุกวันศุกร์ท่านก็จะมานั่งแล้วก็ บอกพวกเราว่าวันนี้การทำงานแบบมีเป้าหมายทำยังไงแล้วทำให้มีความสุขทำยังไงนี่แหละครับโอเคนะ แล้วสุดท้ายนะครับเราก็ยังได้รับนะครับความช่วยเหลือนะ จากไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์บรรเจิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อคืนนี้สดๆเลย จากกลุ่มของนครปฐม <laughs> เราก็ไปเรียนรู้ด้วยกันผมกำลังสื่ออะไรครับทุกท่านผมกำลังสื่อว่าอย่างนี้ครับ เรามีกิจกรรมให้ท่านบริษัทก็มีให้แม่ทีมก็มีให้และกิจกรรมพวกนี้เรายังสามารถที่จะสร้างความสนุกสนานในการเดินทางดีไหมครับ อ่าเอาตบมือดังๆหน่อย เรียกกำลังใจหน่อย มาดูครับ วิธีสร้างความสุขอันนี้เป็นเป็นสูตรของผมเองดูนะ เราจะทำยังไงใน เจ ซี ให้มีความสุขเราจะประสบผลสำเร็จยังไงใน เจ ซี ให้มีความสุขและเดินทางมั่นคงไปกับ เจ ซี เรามีกระบวนการในการเดินยังไง ให้มีความสุขนะครับนี่คือหัวข้อที่ผมได้รับข้อแรกเลยครับ ผมจะมีความสุขและมั่นใจแล้วก็ดีใจมากที่ผมได้บอกกล่าวเรื่องราวสินค้าดีๆในจอยคอย ให้กับผู้คน ดูคีนะ ผมนะครับจะมีความสุขมากในการสร้างงานสร้างอาชีพแนะนำผู้คนให้สินค้าคุณภาพที่หลากหลายของ เจ ซี ทุกครั้งที่ทำเรื่องนี้ มีความสุขมีความสุขไหนใครมีความสุขในการบอกเล่าเรื่องสินค้า เจ ซี ยกมือขึ้น หูตบมือตัวเอง เวลาเจอคนป่วย ผมก็จะแนะนำแนะนำอะไรครับ โยงเหิงโอเค เวลาเจอสินค้าภาคการเกษตรเราก็แนะนำนะครับใครที่ไม่ได้ผลผลิตทางการเกษตรเราก็แนะนำสินค้าทางภาคการเกษตรดีไหมครับดีไหมครับ นี่โอเค มาดูนะครับเห็นไหมครับวิธีการบอกของผม ผมก็บอกทั้งชุดธรรมดาชุดหมอ ชุด <laughs> ผมบอกทั้งหมดนะฮะผมไม่ผมไม่กลัวเนาะผมก็ทำเลยนะครับเนี่ยเนี่ยบอกต่อบอกเล่าบอกต่อนะครับกิจกรรมต่างๆบอกไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เองนะฮะอ่ะข้อสองครับ เราทำงานให้มีความสุขข้อสองนะ ข้อสอง เราได้การพัฒนาตัวเองจาก ผู้ประสบความสำเร็จมาบอกเล่าแบบที่ไม่ได้จ้าง เมื่อก่อนวันก่อนนี้ก็ได้ท่านด็อกเตอร์ธนิดามาเล่าให้ฟัง วันถัดมาก็มีนะครับ president หลายๆคนที่เราไม่ต้องจ้างเขาจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟังแล้วเราก็จะมีความสุขมีการสนุกสนานรับรู้เรื่องราวไว้ด้วยกันนะครับคนเหล่านี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะ คนเหล่านี้ก็เป็นอาจารย์เช่นกันเขาก็มาเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟังนะครับเนี่ยคุณวาบ้างนะครับเนี่ยท่านสรุปหลายๆคนนะมาเล่าให้เราฟัง และที่สำคัญครับนี่คือสุดยอดเลยที่จะสร้างแรงบันดาลใจและสร้างความสุขระหว่างการเดินทางให้เราก็คือท่านประธานดรสมชายหิลาปรบมือกันนะครับ ตัวผมเองนะครับแต่งงานกับจอยแอนคอยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่งงานนะหมายความว่าไงรู้ไหม ผมไม่เคยทำธุรกิจ network marketing ไม่เคยทำธุรกิจอย่างอื่นเลยนะครับเป็นคุณหมออย่างเดียวแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อาจารย์ปานีมาแนะนำให้ผมรับรู้กับเรื่องราวของจอยแอนคอย จากวันนั้นถึงวันนี้ผมก็แต่งงานกับจอยแอนคอย การแต่งงานของผมไม่เคยล็อกเล็กไม่เคยป๋า <laughs> ไม่เคยหย่าร้าง อยู่ที่นี่ที่เดียวที่จอยแอนคอยครับ ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จท่านก็ต้องแต่งงานกับจอยแอนคอยเหมือนกันนี่แหละ <laughs> นะครับเอามาดูต่อ ผมขออนุญาตความสุขนะครับผมผมผมได้รับมอบหมายว่าการสร้างความสุขท่านว่าอย่างเงี้ยมีความสุขไหมครับ ท่านประธานเป็นกันเองอุ้ยภาพอย่างเงี้ยเราเอามาเพื่อเป็นความสุขให้เราได้นะอย่าลืมเก็บภาพสำคัญสำคัญ ไว้เป็นแรงบันดาลใจท่านนะภาพอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ผมหาไม่ได้ครบนะผมเพิ่งทำเมื่อกี้ มีเป็นร้อยภาพมันซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจและทำให้เรามีความสุขในการเดินทางครับ อ่ะต่อครับทีนี้มาดูข้อที่สาม ถ้าเราจะมีความสุขในการเดินทางจอยคอยเราต้องถือว่าคนที่เข้ามาเป็นญาติพี่น้องเราหมด <laughs> ส่วนตัวผมผมจะมองว่าอันนี้ก็แม่บุญธรรมอันนี้ก็แม่เลี้ยง อันนี้ก็พ่อบุญธรรมอันนี้พ่อเลี้ยงอันนี้ลุงอันนี้ป้า โอ้โหทุกคนที่เข้ามาผมถือว่าเป็นญาติผมหมดคือกัน ญาติทำยังไงรู้ไหม ท่านเคยปฏิบัติกับญาติไหม ญาตินี่เราต้องโทรหาพูดคุยวางแผนให้การช่วยเหลือกินข้าวกินน้ำด้วยกันดูแลรักษาซึ่งกันและกันและก็มีการจัดกิจกรรมร่วมกันใช่ไหมนั่นถึงญาติทีนี้ทุกคนที่เข้ามาเราจะดูแลกันและรักกันเหมือนญาติพี่น้องนะครับตรงนี้เอามาดูภาพญาติมันเป็นยังไงเนี่ยฮะเวลาผมเดินทางนะ อันนี้ได้มาจากท่านสลุด <laughs> ผมถามคีย์ท่านสลุดเมื่อปีที่แล้วท่านสลุดบอกว่าอย่าพากันเสาสร้อยเหงาหงอยหลายพากันม่วนซื่นนะผมก็แอบไปดูท่านสลุดเวลาไอ้หมากจบเมื่อไหร่ท่านก็ร้องเพลงนะเดี๋ยวนี้ผมก็สนุกสนานนะร้องเพลงเดี๋ยวละสองสามครั้งนะครับให้มีความสุขสนุกในการเดินทางและท่านก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จยั่งยืนได้นะครับและที่สำคัญเห็นไหมครับ ข่าววันเกิดอ่ะเราจะจัดร่วมกับทีมอ่ะนะครับถือว่ามีความสำคัญมากกับเราในที่ทีมงานของเรานะครับเราก็รักเหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้อง เดินทางสู่ความสำเร็จด้วยกัน นะครับไหนใครทำแบบนี้บ้างยกมือขึ้น โอเคครับขอเสียงปรบมือหน่อยโอเค เอาต่อครับ ข้อที่สี่ถ้าท่านเดินทางแบบนี้ท่านจะมีความสุขก็คือ ท่านจะต้องมีเป้าหมาย มีความชัดเจนและที่สำคัญเวลาท่านเดินทางกับจอยคอยท่านก็จะมีเขาเรียกว่ารายได้ได้ท่องเที่ยว มีรายได้อย่างไร้ขีดจำกัดได้ท่องเที่ยวด้วยอ่ะมาดู ในตัวผมเองนะครับอันนี้คือนะบางส่วนนะครับผมก็ได้ผมโชคดีหน่อยครับ เหมือนดาบวิทยาโชคดียังไง ผมมีกองทุนของราชการอยากได้อะไรผมก็ไปยืมสหกรณ์มาซื้อเอา <laughs> แล้วผมเอาเงินไหนไม่ใช่เงินเจซีครับผมเอาตบมือหน่อยผมไม่เจซี นะผมซื้อสดครับจะเอาเงินหลวงมาซื้อก่อนเอาเจซีไปโปะเอา <laughs> นะครับนี่คือได้ที่มาได้นามาได้โอ้โหนะครับได้บ้านได้รถได้เยอะแยะมากมายนะครับจากเงินของระบบของจอยแอนคอยระบบของจอยแอนคอยครับ อ่ามาดูต่อเป็นยังไงบ้างท่องเที่ยวอย่างนี้ไม่เคยได้ไปครับถ้าอยู่ราชการแต่อยู่กับท่านประธานดรสมชายขอแค่คุณทำคุณสมบัติถึง ถึงนะถึง พี่น้อง ต่างประเทศจะไม่เข้าใจขอให้คุณทำคุณสมบัติถึง คุณได้ไปเลยครับนะผม ผมเองก็ได้ไปฟินแลนด์อย่างเงี้ยลัปแลนด์อย่างเงี้ย ไม่น่าจะมีไปได้นะแต่เราได้ไปจากการที่ทำระบบของท่านดรสมชายอัจฉริยะถึงนะครับเราก็ได้ไปได้ไปคุณตัดนี่ได้ไปดูบอลอย่างเงี้ย บอลไปกับท่านสรุปไปดูบอลเยอรมันเนาะไบเยิร์นมิวนิกนะโอ้โหเนี่ยประทับใจมากได้ไปดูไบเยิร์นมิวนิกนะเตะนะฮะสุดยอดคิดว่าชีวิตนี้นะถ้าไม่ทำ เจ ซี ไม่ไปแน่นอนครับผม <laughs> มามาดูต่อครับทีนี้ วิธีการนะครับที่เราสามารถที่จะทำเนี่ยระหว่างการเดินทางให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขเนี่ย มีสองอย่างนะก็คืออย่างแรกเลย เวลาเราสำเร็จเรื่องอะไรเนี่ยให้ท่าน ฉลองกับตัวเอง สูตรของผมนะ วันนี้รายได้ถึงอ่าสิ้นเดือนไปกินข้าวกับลูกแล้ว <laughs> เริ่มฉลองแล้วฉลองกับตัวเองพาครอบครัวไปเที่ยวบ้างนะผมพาครอบครัวไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะเราต้องรู้จักเฉลิมฉลองความสำเร็จให้ตัวเอง ข้อที่สองคืออย่าลืมครับฉลองร่วมกับทีมงาน วัฒนธรรมองค์กรนี้ต้องมีนะครับเราจะต้องมีการจัดกิจกรรมกับทีมงาน นะครับได้มาจากคุณสรุตนะ <laughs> นี่กระซิบ เราหนุกเลื่อนลองร้องเพลงนะแต่ก่อนซีเรียสซีเรียสนะแต่ตอนนี้นี่มวนกุ๊บนะในผู้ใดมวนแน่เฮ็ดจะซี่ตบไปเลย ทำให้มันสนุกนะครับแล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมนะครับสนุกสนานไปกับมันนะครับโอเค อ่ะ สร้างความสนุกกับทุกกิจกรรมบนเส้นทางของ เจ ซี ผม อ่ะโอเคหมดเวลาพอดีผมผมคุยอย่างนี้ครับ ทุกท่านครับ การเดินทางในโลก เจ ซี Join Coin ของพวกเราเนี่ยนะ วันนี้ท่านโชคดีขนาดไหนแล้วนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนี้ มีท่านประธานดรสมชายศิลาจัดกิจกรรมให้ใน World เจ ซี นะไปดูวันนี้ก็ตอนนี้ก็ถ่ายทอดสด มีแม่ทีมมี upline มี sideline จัดกิจกรรมให้ไม่ว่าจะเป็นบน ซูมบน Facebook Live บนโอ้โหวันนี้ผมก็แอบไปดูคุณอัศวินที่สกลนครเมื่อคืนไปคอนผมนครปฐมกับคุณมิน แอบไปดูเรื่อยดูนี่ การพัฒนาตัวเองแบบสนุกสนานมีครอบคลุมเต็มไปหมด ขอแค่ท่านมีการตั้งเป้าตัวเองให้ชัด ใช้ระบบนะครับการตั้งเป้าตอนนี้เป้าหมาย ผมให้ความสำคัญกับเป้าหมายมากขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางแบบมีเป้าหมายเพราะว่าการทำงานแบบมีเป้าหมายเนี่ยห้ามหละหลวมเนาะตั้งเป้าหมายให้ชัดแล้วเดินทางไปพิชิตมันนะครับและที่สำคัญฝากไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานให้กำลังใจคุณก็แล้วแต่ แม่ทีมให้ก็แล้วแต่หรือทุกคนให้ก็แล้วแต่ มันก็ไม่สำคัญเท่ากับคุณให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองทบทวนตัวเองแล้วเดินทางบนความสำเร็จบนความสุขครับผม